ไหน เปรียบคล้ายเทียบตอนหลับฝัน ร่างหนึ่งที่นอนหลับไหลกับอีกร่างกายที่ในความฝัน เธอเป็นใครในนั้นจนลืมว่าเธอเป็นคนอีกคน เรื่องราวเธอในความฝันอาจ
ฝันถึงเด็กคนหนึ่งเป็นประจำ ในฝันจะเรียกแม่แม่ บอกว่ารักแม่ อยากอยู่กับแม่ ตัวเองก็อยากได้เด็กไว้เป็นลูก แต่ในความจริงมีลูกหลายคนแล้ว และไม่สามารถมีลูกได้อีก แม้เคยทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปหลายต่อหลายครั้ง อธิษฐานขอให้เขาไปเกิดใหม่สักที ก็ยังคงฝันอยู่เหมือนเดิม อย่าคิดว่าดิฉันฝันเลอะเทอะไปเองแต่การฝันซ้ำต่อเนื่องนับปีโดยไม่มีสาเหตุ ก็ยากจะปลงใจเชื่อเช่นนั้น อยากทราบว่าทำอย่างไรจึงจะสบายใจ หรือตัดเขาออกไปจากความฝันได้คะ
โดยส่วนตัวผมสนับสนุนการอยู่อย่างคนธรรมดาเป็นสามัญมนุษย์ที่ไม่พยายามเอาตัวไปข้องเกี่ยวกับเรื่องมองไม่เห็นและพิสูจน์ยาก เนื่องจากเป็นทางมาของความงมงายตลอดจนตกอยู่ภายใต้การปิดบังของอวิชชาหนาทึบขึ้นเรื่อยๆ อย่างไรก็ตามผมรับทราบครับว่ายังมีคนในโลกอีกมากที่เจอประสบการณ์ทำนองเดียวกับคุณ ทั้งที่ไม่เคยพยายามเอาตัวเข้าไปเกี่ยวข้องด้วยเลย ฉะนั้นจึงเอาคำแนะนำที่ปรากฏผลคลี่คลายไปในทางดีแล้วมารวมไว้ในเตรียมเสบียงไว้เลี้ยงตัวด้วยโดยเจตนาให้เกิดความเข้าใจและปรารถนาผลสุดท้ายเป็นอิสรภาพไม่ใช่ความยึดติด หลายคนเมื่อเจริญวัยขึ้นจนเป็นพ่อเป็นแม่คนได้จะมีภาวะดึงดูดอย่างหนึ่งซึ่งเป็นที่รับรู้ได้ในโลกวิญญาณโดยเฉพาะพวกที่รู้ความตลอดจนจำได้ถึงสายสัมพันธ์เก่าว่าเคยเป็นลูกและเคยพอใจกับการได้เป็นลูกของใครมาบ้าง วิญญาณเด็กที่ติดตามผู้เคยเป็นพ่อแม่มีจริงและเกิดขึ้นกับหลายต่อหลายคนโดยมากไม่สามารถติดต่อกับพ่อแม่ด้วยวิธีใดๆแต่อีกส่วนหนึ่งมีบุญบางอย่างส่งให้มาปรากฏในห้วงมโนทวารของพ่อแม่ยามหลับฝันได้ ทั้งนี้เพราะขณะหลับฝันจิตมนุษย์ผูกพันกับระบบประสาทหยาบน้อยกว่าปกติ และหันเหลี่ยมหันมุมไปสัมผัสกับโลกวิญญาณได้ง่ายขึ้น ถูกวิญญาณภายนอกเหนี่ยวนำให้รู้เห็นอะไรเกินขอบเขตประสาทหยาบได้ถนัดกว่ายามตื่นมาก การฝันเพียงครั้งสองครั้งไม่ใช่เรื่องน่าเชื่อและไม่ควรยึดถือเป็นอย่างยิ่ง ขอให้มันเป็นแค่ลมแล้งเหลวไหลในหัวชั่วข้ามคืน ต่อเมื่อฝันซ้ำๆจนแน่ใจอยู่กับตัวว่ามีบางสิ่งเกิดขึ้นจริง คุณสัมผัสถึงเจตจำนงเดิมๆที่มาจากภายนอกได้จริง อันนั้นค่อยรับฟังคำที่ผมจะแนะนำข้างล่างนี้ต่อ ขอให้ทราบว่าวิญญาณเด็กที่อยากเป็นลูกใครนั้น ส่วนใหญ่จะปักใจมั่นและรับรู้อะไรแคบๆแค่ว่าต้องเป็นลูกของพ่อหรือแม่คนนี้ให้ได้ อาจด้วยเหตุเพราะตายด้วยความฝังใจแบบนั้น กับทั้งร่วมบุญกันมาพอจะรักษาความตั้งใจไว้อย่างคงเส้นคงวา ตามธรรมชาติของจิตและกรรมแบบนี้นะครับ ความยึดมั่นถือมั่นว่าเป็นลูกคุณ คือสภาพทั้งหมดของความเป็นเขา ถ้าตัดความยึดมั่นหรือลืมความจำเดิมๆได้ เขาก็เปลี่ยนภพจากความเป็นเช่นนั้นได้เช่นกัน ประเด็นคือคุณต้องหาทางเชื่อมโยงกับเขา สื่อสารกับเขาในขณะที่คุณตื่น เพราะตอนฝันคุณจะพูดกับเขาได้แค่สั้นๆ เช่น ถ้ามุ่งหวังให้เขาจากไปสู่ภพอื่น ก็อาจกล่าวเพียง ไปเถอะ อย่ามาอยู่กับแม่เลย ซึ่งเท่านี้ไม่พอให้จิตของเขาคลายความยึดมั่นลงได้หรอก คุณจำเป็นต้องอาศัยสื่อกลางที่เชื่อมคุณกับเขา อย่างแรกคือ ชื่อ เมื่อเขาเชื่อว่าคุณเป็นแม่ คุณก็ต้องเป็นคนตั้งชื่อเรียกเขาเอง เว้นแต่เขาเรียกตัวเองซ้ำๆว่าชื่ออะไร ให้เลือกเอาชื่อเล่นสั้นๆ ที่คุณรู้สึกว่าใช่ตัวเขา เป็นตัวเขา เรียกเขาแล้วคุณเองรู้สึกเอ็นดู อย่าคิดแบบส่งๆว่าต้องเป็นน้องแดงน้องดำ ให้รอจังหวะที่ใจคุณอ่อนโยนที่สุด เกิดความเอ็นดูเขาที่สุด ช่วงนั้นคุณมักคิดออกได้ง่ายที่สุด จากนั้นให้หาตัวเชื่อมที่เป็นรูปธรรม เช่น ของเล่น ให้หาตุ๊กตาน่ารักสักตัว ที่คุณเห็นแล้วรู้สึกว่าอยากให้เขาเป็นของเล่น เอามาตั้งไว้ที่มุมหนึ่ง ซึ่งกำหนดเป็นเขตเฉพาะว่ามีอะไรก็จะเอามาให้เขาตรงนี้ คุณอาจต้องแอบซ่อนนิดนึง หากลูกคนอื่นยังอยู่ในวัยที่เห็นตุ๊กตาแล้วอยากเล่นหรืออยากได้เป็นเจ้าของ เพราะวิญญาณเด็กก็อาจหวงแหนของเล่นของตนได้ เท่ากับหรือยิ่งกว่าเด็กธรรมดา การแสดงความผูกพันข้ามมิติที่รับรู้ได้ง่ายอีกอย่าง เห็นจะได้แก่การให้นมให้ขนม ถ้าเป็นน้ำนมของคุณเองจะยิ่งเป็นสื่อเชื่อมจิตได้แรง แต่ฟังจากการเล่าคุณน่าจะขาดนมแล้ว ซึ่งก็ไม่เป็นไร จะใช้นมผงธรรมดาก็ได้เหมือนกัน การให้ควรให้เป็นเวลาที่แน่นอน เช่น ช่วงเช้าของทุกวัน ถ้าให้ครั้งเดียวก็ครั้งเดียวตลอด ถ้าให้สองครั้งก็สองครั้งตลอด ทุกครั้งที่ให้นมหรือขนมกับเขา ให้แยกไปสวดมนต์หน้าพระปฏิมา ซึ่งควรอยู่คนละที่ที่ห่างออกไป เป็นบทสวดอิติปิโสธรรมดานี่แหละเพราะเป็นการสรรเสริญพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณมีผลเป็นกระแสเมตตาเยือกเย็นปลุกสำนึกให้วิญญาณยึดที่พึ่งอันประเสริฐ ขอแนะนำสั้นๆว่าอย่าสวดบทอื่นนอกเหนือจากนี้เพราะผลจะแตกต่างไป พยากรณ์ยากว่าจะลงเอยท่าไหนเช่นในที่สุดอาจกระตุ้นให้คุณอยากเล่นไสยศาสตร์ได้ง่ายๆเลี้ยงเขาด้วยใจที่คิดให้อย่างแม่ อย่าขออะไรเขาอย่าคาดหวังอะไรจากเขาโดยเฉพาะเรื่องเลขหวย ไม่เช่นนั้นคุณอาจต้องชดใช้ในภายหลังแบบไม่คุ้มกัน ลองนึกถึงเด็กไม่รู้คิดแต่ถูกขอหรือถูกผู้ใหญ่ไหว้วานเกินตัว ความรู้สึกเขาจะค่อยๆเปลี่ยนไปแทนการเห็นคุณเป็นแม่เขาจะมองคุณเป็นภาระหรือกระทั่งเป็นลูกหนี้เอา ในกรณีที่เขามีฤทธิ์บางอย่างเขาอาจอยากให้อะไรคุณเองอันนั้นแล้วไปท่องไว้ดีๆว่าอย่าขอ ถ้าเขาให้ได้และอยากให้ค่อยเป็นอีกเรื่องหนึ่ง ถ้าไม่เชื่อกันตรงเนี้ยก็ขอให้ลืมทั้งหมดที่ผมแนะนำมาเนื่องจากจุดนี้เป็นจุดชี้เลยว่าคุณกำลังทำในสิ่งถูกต้องหรือผิดพลาดเป็นไปในทางกุศลหรืออกุศล เมื่อคุณเอาใจใส่เลี้ยงเขาความฝันเกี่ยวกับเขาจะแตกต่างไปเรื่อยๆคุณอาจพัฒนาความสัมพันธ์ไปตามลำดับควบคู่กันไปทั้งตัวคุณและตัวเขา เช่น อาจเอาหนังสือธรรมะตั้งทิ้งไว้หรือมีเวลาก็อ่านธรรมะออกเสียงให้เขาฟังแทนการเล่านิทาน เลือกที่คุณเองก็อ่านแล้วเข้าใจและปล่อยวางกิเลสโลกโลกได้นะครับ ถ้าคุณตั้งใจอ่านธรรมะให้เขาฟังแล้วใจคุณเองมีความสว่างมีความสบายมีความคลายจากความยึดมั่นถือมั่นจะมีผลให้วิญญาณของเขาจะโตขึ้นสว่างมากขึ้นไปด้วย ธรรมดาของวิญญาณนั้นเมื่อผ่องใสขึ้นด้วยบุญก็เหมือนคนตาสว่างสามารถตัดความฝังใจเก่าๆได้ด้วยความสว่างนั่นเอง ถึงจุดหนึ่งเขาจะมีกำลังบุญหนักแน่นพอแล้วรู้เองว่าถึงเวลาไปเกิดในที่สูงขึ้นแทนการรออย่างสูญเปล่า คุณอาจฝันครั้งสุดท้ายเป็นการเห็นเขามาลาหรืออยู่ๆความรู้สึกผูกพันแบบเดิมๆก็สลายตัวกลายเป็นเมตตาล้วนและไม่ฝันถึงเขาอีก ถึงแม้ทั้งหมดจะไม่ใช่เรื่องจริงแต่คุณก็จะสบายใจขึ้นอย่างแน่นอนว่าทำดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ แทนการไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีกับฝันซ้ำๆซากๆแบบเดิมครับ ดังตฤณ หก กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ
โลกในความฝัน นั้นเป็นแค่ภาพจำลองของใจ ดีหรือร้ายซ่อนเอาไว้คงทำไม่ได้รู้สึกอย่างไรปรากฏ ความจริงขึ้นมาไม่ใช่แค่เพียงภาพลวงตายังมีทุกข์ สุขใจสุขกายเหมือนกัน แม้ในความฝัน นรกสวรรค์ที่ใจ อยู่ที่ไหนไม่ไกลใกล้ๆเธอ ทุกคืนเธอก็ได้เจอ แต่ทุกครั้งเธอไม่สนใจเอง แต่วันที่เธอไร้ร่างกายจุดสุดท้ายเธอจะเหลือแค่เพียงใจให้ลองคิดเธอจะไปไหน ให้เปรียบคล้ายเทียบตอนหลับฝัน ร่างหนึ่งที่นอนหลับไหลกับอีกร่างกายเธอในความฝัน เธอเป็นใครในนั้นจนลืมว่าเธอเป็นคนอีกคน เรื่องราวเธอในความฝันอาจเรียงร้อยกันจน